โอเคครับสวัสดีพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ก็มาพวกผม Kra Prow อีกแล้วนะครับ แล้วก็มา อยู่กันใน นี่เลยนะ Kra Prow Kra Prow เซเว่น แน่นอนจริงๆ โคตรน่ากินเลย ประชด โอเค นะครับสำหรับคนที่หลงมาอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็ บอกไว้ก่อนเลยว่า คุณพลาดแล้ว แต่เดี๋ยว นะครับ คุณอย่าเพิ่งปิดนะครับ เพราะว่าคลิปนี้นี่มันมีดีหลายอย่างนะครับ ข้อแรกนะครับทำให้คุณรู้ว่า คุณควรที่จะตุนอาหารไว้ในตอนกลางคืนนะครับ ข้อที่สองก็คือว่า คุณจะได้ไม่หิวในตอนกลางคืนเนี่ย ส่วนข้อที่สามนะครับ เราต้องมีเราสามข้อ ส่วนข้อที่สามเพื่อคุณจะได้ นอนหลับฝันดีนะครับ กินนมเพื่อสุขภาพนะฮะ เลกันสักนิดสักหน่อยอาหารกรุบกรอบแฮมเบอร์เกอร์แล้วแต้มด้วยข้าวผัดกะเพราเซเว่นนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะลองมากิน เบอร์เกอร์โชว์เลยกัน น่าจะดูน่ากินที่สุดละ นะเป็นชิ้นๆเลยนะ สุดยอด โคตรเลย พอ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะครับ โชคดี Goodbye เย้.